เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมศาลฎีกาตัดสินใจจำคุก วิฑูรย์ นามบุตร 3 ปีและต้องชำระเงิน 30 ล้านบาท ซึ่งเป็นคดีที่ร้อนแรงและมีผลกระทบต่อการเมืองและสังคม วิฑูรย์ นามบุตรผู้เคยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกฟ้องว่ามีการเรียกเงิน 30 ล้านบาท จากผู้เสียหายเพื่อเป็นการตอบแทนการรับเหมาโครงการสาธารณูปโภคซึ่งเป็นการกระทำที่มีผลกระทบต่อการบริหารราชการและสร้างความเสียหาย คดีนี้เริ่มต้นจากการเรียกเงินในเดือนพฤษภาคม 2556 ซึ่งวิฑูรย์ นามบุตรและทีมผู้ร่วมการของเขาได้เรียกเงินจากผู้เสียหายเพื่อเป็นการตอบแทนการรับเหมาโครงการสาธารณูปโภคซึ่งเป็นโครงการที่มีโควต้าจากหน่วยงานรัฐบาลและมีการแบ่งงานให้กับผู้เสียหาย ผู้เสียหายได้จ่ายเงินให้วิฑูรย์ นามบุตรและทีมของเขาจำนวน 29.6 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อการเมืองและสังคมผู้เสียหายได้ยืนยันว่าวิฑูรย์ นามบุตรเป็นผู้เรียกรับเงินเองและมีการจ่ายเงินเป็นรอบต่อเนื่องตามที่วิฑูรย์กำหนด ศาลฎีกาตัดสินใจว่าวิฑูรย์ นามบุตรและทีมผู้ร่วมการของเขาเป็นผู้มีความผิดตามกฎหมายซึ่งเป็นการกระทำที่มีผลกระทบต่อการบริหารราชการและสร้างความเสียหายให้กับผู้เสียหายและสังคมทั้งหมดจึงต้องจำคุก 3 ปีและต้องชำระเงิน 30 ล้านบาทเพื่อเป็นการตอบแทน แต่วิฑูรย์ นามบุตรไม่ยอมรับความผิดและกล่าวว่าตนไม่ได้มีการกระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมวิฑูรย์ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์และศาลได้อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว นี่เป็นคดีที่สร้างความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมซึ่งมีผลกระทบต่อการเมืองและสังคมอย่างรุนแรงความผิดของวิฑูรย์ นามบุตรและทีมผู้ร่วมการของเขาทำให้เกิดความไม่มั่นใจในสังคมและการเมืองซึ่งเป็นคดีที่สร้างความสนใจและความตื่นตาตื่นใจในสังคมไทย